ตัดเกรดแข้งเชลซีเกมบุกพ่ายอาร์เซนอล สิงห์บลูเชลซีพ่ายแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบ็อกซิ่งเดย์หลังออกไปแพ้อาร์เซนอลอลิร่วมกรุงลอนดอน1-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยถึงแม้เกมนี้เชลซีจะเสียถึง3ประตูแต่จริงๆแล้วผลงานเกมรับซึ่งไม่ดีก็จริงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเลวร้าย แม้จะมีจังหวะผิดพลาดของรีซ เจมส์ก็ตามเพราะคู่แข่งได้2ประตูจากลูกตั้งเตะส่วนอีกหนึ่งลูกที่ได้แบบเหนือความคาดหมายทว่าที่น่าผิดหวังคือพวกตัวรุกที่เล่นกันไม่ออก และนี่คือผลสอบของบรรดาลูกทีมแฟรงค์ลัมพาร์ดในเกมนี้ เอดูอาร์เมนดี้ 6.5 คะแนน เกมนี้มีทั้งดีและร้ายที่ไม่ดีคือเสียถึง3เม็ดแถมมีจังหวะออกบอลไม่ดีครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ช่วยเซฟลูกยากๆไว้ได้หลายครั้ง รีซ เจมส์ 6 คะแนน พลาดท่าทำฟาวล์ใส่เคเรนเทนี่จนเสียจุดโทษนำไปสู่การได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ของเจ้าถิ่นแต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายแต่ก็มีปัญหาพอสมควรในการรับมือความเร็วของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ คริสซูมา 7 คะแนน แม้จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ก็ไม่ใช่ความผิดพลาดของเจ้าตัวที่เล่นเกมรับได้อย่างโอเคโดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่เจ้าตัวเก็บเรียบด้วยสถิติชนะ 100% เตียโกซิวา 7 คะแนน โดยรวมคุมเกมรับได้ดีแถมมีจังหวะขึ้นไปลุ้นทำประตูจะน่าผิดหวังหน่อยก็ตรงจังหวะเสียประตูที่3ซึ่งปล่อยให้บุคโยซาก้ายิงง่ายไปหน่อย เบนชินเวล 6 คะแนนเกมรับทำได้ไม่เลวแต่นัดนี้ไม่มีทีเด็ดในเกมรุกเลยซึ่งถือเป็นอาวุธเด็ดของเจ้าตัว มาเตโอโควาซิช 5 คะแนน สู้แดนกลางของอาร์เซนอลไม่ไหวก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก เอ็นโกโลกองเต้ 7 คะแนน โดดเด่นที่สุดในแดนกลางขยันและช่วยทีมเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องเกมรับที่ชนะแท็กเกิล3ครั้งและตัดบอลอีก4ครั้ง เมสันเมาส์ 6 คะแนน ออกสตาร์ทได้ดีมีบทบาทสูงและเกือบทำประตูได้จากลูกยิงฟรีคิกแต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆหายไปจากเกม คริสเตียนพูลิซิช 6 คะแนน ใช้ความเร็วสร้างโอกาสได้ดีแต่ขาดจังหวะที่เด็ดที่ขาด ติโมแวร์เนอร์ 5 คะแนน มีโอกาสยิง2ครั้งแต่ไม่ตรงกรอบก่อนถูกเป็นตัวออกหลังจบครึ่งแรกทำให้ยืดสถิติยิงใครไม่ได้ติดต่อกันในทุกรายการเป็นนัดที่10แล้ว แทมมี่อับราฮัม 6.5 คะแนน แทบไม่ได้ทำอะไรเลย จนกระทั่งมาใช้หน้าอกชนบอลเข้าประตูช่วยให้ทีมไล่มาเป็น1-3 ตัวสำรองจอร์จินโญ่ 4 คะแนนพลาดโอกาสช่วยให้ทีมมีสกอร์ไล่ขึ้นมาเป็น2-3 ในช่วงทดเจ็บเพราะยิงจุดโทษไม่เข้า คาร์ลมาสันโอดอย 6.5 คะแนน จี๊ดจ๊าดพอสมควรในการทำเกมริมเส้นเปิดได้คมในจังหวะแอสซิสต์ให้กับอับราฮัมทำประตูตีไข่แตกท้ายเกม ไครฮาเวิร์ด 5 คะแนน ถูกคาดหวังให้ไปช่วยยกระดับเกมรุกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มเชลซียับเยินในศึกพรีเมียร์ลีกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนวาน อาร์เซนอลคืนฟอร์มเก่งเปิดบ้านเอาชนะลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเชลซีไปได้อย่างท่วมท้น 3-1 โดยได้ประตูจากจุดโทษของอเล็กซองลากาเซตนาทีที่ 34 ฟรีคิกของกรานิชาก้านาทีที่ 44 และลูกยิงมหัศจรรย์ของบุคโยซาก้านาทีที่ 56 ส่วนทีมเยือนตีไข่แตกได้จากจังหวะชาร์จจ่อๆของแทมมี่อับราฮัมในนาที 85 จบเกมไอ้ปืนใหญ่คืนชีพกลับมาคว้าชัยในบ้านได้สำเร็จ เริ่มเกมครึ่งแรกทั้งสองทีมพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่กันและเป็นเจ้าบ้านมีลุ้นขึ้นนำก่อนจากลูกยิงของมาร์ติเนลลี่แต่บอลหลุดเสาออกไป นาทีที่ 12 ทีมเยือนมีโอกาสจากลูกฟรีคิกและเป็นเมสันเมาส์ที่ปั่นโค้งไปชนเสาอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 24 ไอ้ปืนใหญ่มีลุ้นอีกครั้งจากจังหวะได้ยิงโล่งๆหน้าเขตโทษของเอมิลสมิธโรแต่เจ้าตัวกลับยิงวืด นาทีที่ 32 อาร์เซนอลมาได้จุดโทษจากจังหวะที่เทียนี่โดนทำฟาวล์ล้มลงในกรอบและเป็นลากาเซตสังหารไม่พลาดทีมออกนำ 1-0 ช่วงท้ายครึ่งแรกเจ้าถิ่นออกนำ 2-0 จากจังหวะฟรีคิกของกรานิชาก้าปั่นโค้งเสียบใต้คานอย่างสุดสวยในนาทีที่ 44 จบครึ่งแรกอาร์เซนอลนำเชลซีอยู่ 2-0 ครึ่งหลังเชลซีพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่ส่วนอาร์เซนอลถอยมาตั้งรับและรอโอกาสสวนกลับ นาทีที่ 55 ไอ้ปืนใหญ่มาได้ประตูที่ 3 จากจังหวะปั่นข้ามหัวแมนดี้เข้าไปอย่างมหัศจรรย์ของบุคโยซาก้า นาทีที่ 60 เจ้าบ้านได้ลุ้นจากจังหวะตีลังกายิงของมาร์ติเนลลี่แต่แมนดี้ยังพุ่งมารับไว้ได้ นาทีที่ 60 มาร์ติเนลลี่ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะได้ยิงจ่อๆในกรอบแต่เป็นติดเซฟของแมนดี้เช่นเคย ช่วง 20 นาทีสุดท้ายทีมเยือนเพิ่งจะมาได้ลุ้นใกล้เคียงครั้งแรกในครึ่งหลังจากจังหวะโหม่งของเตียโกซิวาแต่บอลข้ามคานนิดเดียว 10 นาทีสุดท้ายเจ้าถิ่นมีโอกาสยิงประตูที่ 4 หลายครั้งจากจังหวะลากาเซตได้ดวลตัวต่อตัวกับแมนดี้ และเอลเนนี่กดเต็มข้อไปชนคานและลูกยิงจ่อๆของโฮลดิ้งแต่ยังคงไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ นาทีที่ 85 เชลซีมาตีไข่แตก 3-1 จากจังหวะเปิดของโอดอยมาให้อับราฮัมชาร์จจ่อๆเข้าไป นาที 90 เชลซีมาได้จุดโทษจากจังหวะที่เมสันเมาส์โดนทำฟาวล์แต่จอร์จินโญ่สังหารพลาดไปติดเซฟของเรโน่อย่างน่าเสียดายจบเกม 90 นาทีอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะเชลซีไปได้ 3-1 ทั้งลำพาดกุนซือของเชลซียอมรับว่าตนรู้สึกโกรธและผิดหวังที่ลูกทีมเล่นกันแบบขาดความมั่นใจและไม่ทุ่มเทเต็ม 100% หลังจากที่ทัพเชลซีบุกไปพ่ายให้กับอาร์เซนอล 1-3 ในศึกนัดบ็อกซิ่งเดย์วันเสาร์ที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา เชลซีออกสตาร์ทได้ดีกว่าและเป็นอาร์เซนอลที่ขึ้นนำก่อนจากการสังหารจุดโทษของอเล็กซองรากาเซตนาทีที่ 34 หลังจากนั้นแค่ 10 นาทีก็มาได้เพิ่มอีกลูกจากการยิงฟรีคิกสุดสวยของกรานิชาก้า ครึ่งหลังนาทีที่ 56 ไอ้ปืนใหญ่มาได้ประตูที่ 3 จากบุคโยซาก้าแต่ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 85 เชลซีได้ประตูตีไข่แตก 1-3 จากการใช้อกแปะบอลเข้าไปของแทมมี่อับราฮัม และนาทีที่ 90+1 สิงห์บูมีโอกาสทองที่จะได้ประตูเพิ่มเพื่อกดดันเจ้าถิ่นแต่จอร์จินโญ่ยิงไปติดเซฟแบเรโน่จบเกมเป็นฝ่ายปาชัยไป 1-3 เราทำได้ไม่ดีพอเราสู้ได้ดีในครึ่งหลังแต่ครึ่งแรกเราทำให้ตัวเองลำบากผมจะรับผิดชอบเรื่องนอกสนามแต่ในสนามนั้นนักเตะจะต้องรับผิดชอบ อาร์เซนอลเป็นทีมที่อันตรายเมื่อคุณเล่นแค่ 60 หรือ 70% แบบนี้คุณไม่มีทางชนะผมโกรธเพราะผมต้องการเห็นทีมชนะมันเป็นโอกาสดีสำหรับเราที่จะขึ้นอันดับ 2 แต่เมื่อเล่นได้แค่นี้คุณก็สมควรรับสิ่งที่สมควรได้รับแลมพาร์ดกล่าวหลังจบเกม โจนาธานตำนานดาวยิงเซลติกยืนยันเชลซีจะไม่มีวันซื้อดิแคนไรท์กองกลาง wonderkid ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดตามข่าวลือโดยเฉพาะในเดือนมกรานี้ ดิแคนไรท์นี่แหละจะเป็นสุดยอดกลางรับที่เก่งมากๆของลีกณเวลานี้ แต่คำถามคือเชลซีจำเป็นจะต้องซื้อเข้ามาเสริมแดนกลางไหมผมตอบแทนให้เลยก็ได้ว่าไม่ ยิ่งเดือนมกราผมยิ่งไม่เห็นความจำเป็นที่เชลซีจะต้องทุ่มเงินซื้อมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาเสริมทัพแม้แต่คนเดียว แม้จะดูเหมือนว่าดิแคนไรท์อยากจะกลับมาค้าแข้งให้ทีมเก่าจริงตามข่าวลือก็ตาม คุณนึกภาพออกไหมว่าดิแคนไรท์เล่นให้กับเชลซีเขาจะเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งไหน โอเคถ้าเป็นฤดูกาลหน้าอาจมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้ลงตัวได้แต่หากเป็นตลาดรอบเดือนมกรานี้ดีลนี้ไม่มีวันเกิดจริงตามข่าวลือแน่นอน โรเบิร์ตกรีนอดีตนายทวารมือ 3 ของเชลซีเชื่อว่าทีมเก่าของเขาจะไม่สามารถปล่อยเกปาไอซาบาลากาในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้เนื่องจากไม่มีทีมไหนสนใจดึงตัวไปร่วมงาน ในด่านสเปนวัย 26 ตกเป็นตัวสำรองถาวรหลังการมาของเอดูอาร์เมนดี้มือกาวทีมชาติเซเนกัลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและมีข่าวว่าเจ้าตัวเตรียมย้ายทีมในเดือนมกรานี้ อย่างไรก็ตามโรเบิร์ตกรีนเชื่อว่าเป็นเรื่องยากที่จะมีทีมไหนให้ความสนใจดึงเกปาไปเฝ้าเสาในเวลานี้เนื่องจากสภาพการเงินของแต่ละสโมสรอยู่ในช่วงยากลำบากจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหลายมีทรัพย์สินที่กำลังอ่อนค่าลงมากแต่เนื่องด้วยสถานภาพทางการเงินของแต่ละสโมสรที่อยู่ในช่วงยากลำบากการที่จะดึงเกปาไปร่วมทีมนั้นจึงดูเป็นเรื่องยาก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการขายแค่ยืมตัวยังเป็นเรื่องยากในตอนนี้